เงื่อนผูกซุงนะครับนะเรามาดูวิธีการทำเงื่อนผูกซุงนะครับ วิธีง่ายๆเลยนะครับก็คือนำเชือกนะครับไปคล้อง ต้นไม้ที่มีขนาดใหญ่หรือท่อนไม้ที่มีขนาดใหญ่หรือต้นซุงนะครับนะเสร็จแล้วเนี่ยเอาปลายเชือกทับกัน นะครับแล้วก็จับปลายเชือกไปพันตัวมันเองนะครับ พันตัวมันเองนะครับ เป็นลักษณะนี้นะครับ พันตัวมันเองนะครับ นะพันตัวเองเสร็จแล้วก็ลูด นะ ลูด นะครับเงื่อนนี้นะครับ เขาเรียกว่ายิ่งดึงก็ยิ่งแน่นนะครับนะยิ่งดึงยิ่งแน่นนะครับประโยชน์ของมันก็คือใช้นะครับ ผูกวัตถุ ท่อนไม้ที่ยาวๆใหญ่ๆนะครับเช่นก้อนหินต้นซุงนะครับหรือเสานะเพื่อเอาไว้ลากโยงนะครับนะอันที่สองคือเอาไว้สำหรับผูก ทะแยงนะครับผูกทะแยงนะครับนะผูกทะแยงนะครับ อันที่สามเอาไว้ผูกสัตว์นะครับนะไว้ผูกสัตว์นะครับแล้วก็เอาไว้ผูกแพนะครับ กับท่าเรือนะครับ นะสุดท้ายนะครับนะเป็นเงื่อนที่ผูกง่ายแล้วก็แก้ง่ายครับ